สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ บุหรี่ ลูกชายโหน่ง เผยสาเหตุทำไมถึงผอมลงมาก บุหรี่ ศิวนาถลูกชายโหน่ง ชะชะช่า เผยแล้ว สาเหตุที่ทำให้ผอมลงจนผิดหูผิดตา หลายๆ คนคงรู้จักลูกดาราตลกชื่อดังอย่างบุหรี่ ศิวนาถลูกชายของโหน่งชูศักดิ์เอี่ยมสุข หรือโหน่ง ชะชะช่า ซึ่งทุกคนจะเห็นบุหรี่เคลื่อนไหวผ่านโซเชียลอยู่เป็นประจำ เอกลักษณ์ที่ทุกคนจำได้ในแบบตัวอ้วนท้วม ซึ่งปัจจุบันบุหรี่ ศิวนาถที่หลายคนคงรู้แล้วว่าเขาไปเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนอ้วนๆจนตอนนี้ผอมลงมากจนผิดหูผิดตา หุ่นดีและหล่อขึ้นมาก ล่าสุดหนุ่มบุหรี่ได้มาเปิดเผยสาเหตุที่ทำไมถึงผอมลง ในบางช่วงบางตอนของรายการคุยแซบโชว์ว่า โดยส่วนตัวของเขาเป็นคนอ้วน เมื่อก่อนน้ำหนักประมาณ 95 ถึง 103 กิโลกรัม เราทำงานเดินบ่อยจนน้ำหนักลงขามาเป็น 4-5 ปี เดินจนตาปลาที่เป็นอยู่หายไป ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยควบคุมอาหารและไม่กินของทอด ไม่กินของมัน ออกกำลังกายนิดหน่อย เพราะก่อนจะลดน้ำหนัก เขาประสบอุบัติเหตุรถคว่ำซี่โครงหักและขาไม่ค่อยดี จึงทำให้ออกกำลังกายได้ไม่เต็มที่ ลดหุ่นเพื่อสุขภาพร่างกายที่จะมีผลกระทบเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ผอมลงแล้วหล่อขึ้นมากๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ